กระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมการศาสนาได้กำหนดกรอบการใช้วัฒนธรรมเพื่อการพัฒนาประเทศในสามมิติ คือ การสร้างคนดีและสังคมดีด้วยมิติทางศาสนาและวัฒนธรรม การสร้างรายได้และความมั่งคั่งจากทุนและทรัพยากรทางวัฒนธรรม รวมทั้งการใช้วัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ เกียรติภูมิ และความสัมพันธ์อันดีกับต่างประเทศซึ่งแนวทางพัฒนาทั้งสามมิติดังกล่าว มีความสอดคล้องกับโมเดลการพัฒนาประเทศไทยสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ และทิศทางพัฒนาประเทศตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง รวมถึงยุทธศาสตร์ชาติในระยะ ยี่สิบ ปี และแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับด้วยการร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งของทุกภาคส่วนในสังคมไทย โดยการร่วมมือกันในการดำเนินงานในฐานะหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา ของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ส่งผลทำให้การพัฒนาประเทศเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และงอกงามทั่วทั้งแผ่นดินครับ วันนี้รายการวิถีไทยวิถีธรรม โดยหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม จะนำทุกท่านมาพบกับการสร้างคนดีและสังคมดี ด้วยมิติทางศาสนาและวัฒนธรรม ณ สถานที่แห่งนี้ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จะมีความน่าสนใจอย่างไร เชิญตามผมมาได้เลยครับ
สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เป็นหน่วยงานหลักของมหาวิทยาลัย ที่ทำหน้าที่ในการอนุรักษ์ส่งเสริมทำนุบำรุง เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของชาติและท้องถิ่น โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปี มีภารกิจในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เผยแพร่ศีลธรรมตามหลักธรรมคำสอน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อยอดภูมิปัญญา ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น หรือทรัพย์สินภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคง สร้างความภาคภูมิใจให้แก่คนในชาติและท้องถิ่น
สำหรับสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับก็เป็นหน่วยเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่จริงๆแล้วก็ได้ดำเนินการตามภารกิจปกติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาในการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม งานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมนี้มันจะมีงานอีกงานหนึ่งที่เป็นงานย่อยก็คืองานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะครับเราก็ดำเนินการมาตลอดกิจกรรมที่เราดำเนินมาแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่ที่จะจัดตั้งแล้วก็กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็จะดำเนินต่อไปก็คือการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษาทีนี้การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษาเนี่ย มันก็คงจะต้องมีมีพื้นที่ในการดำเนินการพื้นที่ที่เราต้องทำก็คือชุมชน คำว่าชุมชนของมหาวิทยาลัยมันอาจจะจะกว้างมากนะครับก็คือชุมชนก็คือเครือข่ายต่างๆของชุมชนของวัดของ สถานศึกษาหรือชาวบ้านกลุ่มชาวบ้านที่มาร่วมงานกับเรา หลังจากที่เราร่วมมือกับกรมการศาสนาก็ได้รับความสนับสนุนนะครับเป็นงบประมาณสิ่งสำคัญก็คือความเป็นเครือข่ายนะครับที่เราจะได้ส่งผ่านสื่อสารข่าวสารที่เราจะให้ซึ่งกันและกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมากับกรมการศาสนาหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็ก็เป็นงานที่พวกเราทำแล้วก็ทำให้เกิดความร่วมมือให้กับสังคมนะครับก็คงจะได้ดำเนินกิจกรรมแบบนี้ต่อไปนะครับ
ด้วยกิจกรรมที่กล่าวมานี้จึงนับได้ว่าหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาเป็นศูนย์รวมแห่งการสร้างคนดีและสังคมดีด้วยมิติทางศาสนาและวัฒนธรรมที่เป็นที่พึ่งของท้องถิ่นตลอดจนเป็นแหล่งวิชาการสร้างสรรค์คนดีมีคุณธรรมนำสังคมวิจัยสร้างองค์ความรู้พัฒนาเทคโนโลยีและวัฒนธรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนรวมทั้งมุ่งมั่นในการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชาติสร้างสรรค์คุณค่าภูมิปัญญาก่อเกิดเป็นความงดงามอันล้ำค่าของศีลธรรมให้กับสังคมและประเทศชาติ
ที่นี่หน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมในการส่งเสริมการเผยแพร่หลักธรรมในมิติเชิงพุทธเพื่อร่วมส่งเสริมคนดีให้กับสังคมและทั้งหมดนี้คือวิถีไทยวิถีธรรมโดยหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนากรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมที่ได้นำทุกท่านมาพบกับการสร้างคนดีและสังคมดีด้วยมิติทางศาสนาและวัฒนธรรมด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาและพบกันใหม่ได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ